สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันในมื้อนี้สิไปอันสเตฟานเราสิไป หาหมอฟันเราเว้าบ่ค่อยได้ ปวดฟัน ถึงเวลาเราจะไปหาหมอแล้วซุมื้อพาแต่ยายเจิมไปหาหมอแล้วอ่ะ โอ้ย เฒ่ามาแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าเอ้ย ไป ขับไป แล้วก็พาภรรยาไปพาเจ้าของไปอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ การเจ็บป่วย มันบ่มีโรคเป็นลาภมันมาเสริฐล่ะทุกคนเอ้ย ไป เที่ยวในเมืองอีกที่นี่ ไปนำกันเลยค่ะ ใหญ่แท้นี่ทุกคน เอาอีเบิ่งดูพุ่นน่ะ เอาซูมใกล้ๆเบิ่งดู รถตัดไม้ เอ้ย รถคีบไม้ รถตัดไม้ว่าซั่นยายเจิมก็เว้าผิด ดูพุ่นน่ะ เอาอึดรอแท้ ใหญ่แท้ เอาได้มาอัน ในเมืองนี่ก็ได้เห็นอิหยังของแปลกๆล่ะ อยู่อันบ้านป่าบ้านยายเจิมก็เห็นตั้งแต่ป่าเห็นแต่ป่าเห็ดนั่น โอ้ยเบิ่งดู ผู้ใดมักเครื่องยนต์เครื่องจักร มาเบิ่งอันรถไอ้ รถคีบไม้ใหญ่ สวีเดน โอ้โหหล่อแหม
You see, you have steel on the wheels there.
อืม
They on the ear.
อื ม
He do like this now. So this wheel go in the ear.
อืม
Check now for we see he go turn.
อ๋อ มันมีอันนี้หยัง ของ
He lift up these wheels. So you not need to take away this kedja. They're very heavy, this motherfucker.
มันมีหยังอยู่ในล้อล่ะเพิ่นว่า เวลาเขาอัน
Ser du det?
ขึ้นเขาขึ้นหยังเขาก็สิเอาลงน่ะ นั่นน่ะ
Det heter boggelyft.
มีโซ่เอิ้นโซ่เนาะ เออ
Titta nu får du se.
เออพู้นน่ะโซ่นั่นนั่นนั่น
835.
ดูทุกคนหมอก หมอกขึ้นในภูเขา ก็เห็นหมอก หมอกมันจางๆ น้ำมีหมอก เบิ่งท้องฟ้าเลยทุกคน ท้องฟ้ามีเมฆมาก เมฆเป็นชั้นเป็นชั้น ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ มาแต่โรงพยาบาลนี่ละ เดี๋ยวกับสเตฟานเดี๋ยวกับยายเจิม ติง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  เอามา มาเอาใบ ออกมาทำไม ออกมาแล้วเฮ้ย มันก็เปิดเอาไป เดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ ถึงโรงพยาบาลแล้วเด้อทุกคนเด้อเอาแค่นี้เด้อ
Bra parkera, det fanns ingen plats.
เอาเบิ่งหน้าสเตฟาน เอ้ยเขาจ่อไปถึง5หลอดพุ่นน่ะ เอา จ่อไปหาหลอดเนาะเข้าไปตรวจสอบเบิ่งแล้วว่าสิเป็นอิหยัง สเตฟานเอ้ย เฒ่าแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่ละเจ้า คือยายเจิมนี่ล่ะ ยังบ่เฒ่าเลยก็ยังเป็น พุ่นเด้ โบสถ์ เว้ยฝนก็ตกเนาะ โบสถ์งามงาม นะ ฝนก็ตก มันก็เลยไม่ค่อยเห็นชัดนะทุกคน
Det är stadshuset här.
นู่นทางลงไปไอ้ร้านไทย คือบ่ได้ถ่ายดอกฝนตก
Det är Old Town.
Old Town Old Town สเตฟานว่า
Nice.
very old town บริเวณเก่าแก่ว่าซั่นเพิ่นว่า มาเด้อค่ะมื้อนี้ยายเจิมกินข้าวนอกบ้านนั่น โอ้ย ปลาแซลมอนจ้ะ ปลาแซลมอนกับมันฝรั่ง เห็นหน้ายายเจิมบ่โอ้ยมันสิบ่เห็นกับข้าวเนาะ มันฝรั่งใส่ลงไปเลย โอ้น้อง เขามือสั่นไปแล้ว พาสเตฟานไปหาหมอ ไปเบิ่งดูแซ่บบ่ อืม อื้อหือ แซ่บแซ่บ กิน อืม มันมีหมองตัวว่างเห็นแต่หน้ายายเจิมก็พอแล้ว
Din också.
ฮะ
Ja.
ความสะอาดเรามาถามขานั่นว่าซื้ออยู่ไสว่าซั่นว่า
Jag kan göra bil det också. Jag kan.
เหรอ
Jag bara ta kompisar bara det är bra.
Ja, jag kan det. อืม คนมาหลายแล้วทุกคน อันยายเจิมมันถ่ายบ่ได้แล้วเด้อสำเร็จติดเขา แค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้ทุกคน ยายเจิมมัน ไปในเมืองสเตฟานไปหาหมอฟันฮอดบ้านแล้วจ้า สิมารีวิวของไปซื้อร้านไทยเบิ่ง ซื้อของร้านไทยว่าได้หยังมาแหน่ อันได้หยังมาแหน่ว่าติ ได้ขนมเส้นจ้า ขนมเส้นแห้ง2ห่อ แล้วก็ข้าว ไอ้ ข้าวหอมมะลิ อันนี้ข้าวกล้อง เพราะว่ายายเจิมมันเป็นไขมันสูงเพิ่นบ่ให้กินข้าวขาวหลายนะจ้า ได้ซื้อข้าวกล้องมา นี่ข้าวกล้อง อันนี้ก็ข้าวไอ้ข้าวราสเบอร์รี่ อันนี้น้ำยานางกระป๋อง น้ำยานางกระป๋องเลยสองอัน กะทิ อันนี้หยังก็ อันนี้นะในคะนอ คะนอต้มยำ ในแกงมัสมั่นค่ะ น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำปลาร้าพ่อใหญ่ไม้ จักสูตรอิหยังบุ แซ่บคือเก่าแล้วเนาะ น้ำปลาร้าพ่อใหญ่ไม้เนาะ นี่ล่ะจ้า แนวได้ แนวได้ เอา อันนี้ละ ยายเจิมรีวิว รีวิวของก็ต้องจัดระเบียบเรียบร้อยพุ้นเด้ ยายเจิมก็ได้ ที่เด็ดมีหยังวะติ ที่เด็ดนี่คือใบนางรักค่ะ ใบนางรักคือผักอีตู่ แกงเห็ด แกงอ่อม แกงใส่อิหยังก็แซ่บ ผักอีตู่นี่ แต่ก็ว่ามันบ่ค่อยได้ใส่แล้วเนาะ มันอยู่ไกลบ่ค่อยได้ซื้อนะนะ เพราะว่าอยู่ในเมืองไกลเนาะ เดี๋ยวปีหน้าสิปลูกอยู่ สิเอาไปบ้านเฮาจะเอาเม็ดมาปลูกอยู่ อันผักอีตู่นะจ้ะ เอานี่ล่ะจ้า ได้ไอ้ที่เด็ด ก็ว่ายายบุญสิมาอีก 9 มื้อ มันสินั่นบ่หือ ทุกคน มันสิเหี่ยวบ่ สิเอาไว้จั่งใดนี่ เนี่ยจ้ะ ที่เด็ดคือได้ผักอีตู่ใบนางรักค่ะ เอาใส่แว่นตาเบิ่งก่อน ยังก็ไทยบาซาลิกา ใบแมงลัก ใบแมงลักจักบาทนะ Grönsaken 25 โครน ใบนางรัก 25 โครน อันของทั้งเบิดนี่ อัน 513 โครนจ้ะ ทั้งเบิดนี่นะ จักเป็นเงินไทยเท่าใดบุ ยายเจิมบอกกันเป็นเงินสวีเดน 513 โครน เอา ยายเจิมก็มารีวิวให้เบิ่ง เอา ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนบ้านๆ FC ทุกคนที่น่ารักทั่วโลกนั่นล่ะ ไปไสก็ไปนำกัน เก็บเห็ดเข้าป่าก็ไปนำกัน ไปเบิ่งยายเจิมเว้าอันกะตากะเติงแหน่กะฟังไปเด้อจ้า เอาแค่นี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย